ทุกครั้งที่เราหยิบน้ำผลไม้กล่องจากชั้นวางในร้านค้า ภาพที่เห็นคือ ฉลากสดใส รูปผลไม้เต็มกล่อง พร้อมคำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวโตๆ เหมือนกำลังบอกว่า ดื่มนี่สิ วิตามินเพียบ ดีต่อสุขภาพแน่นอน แต่มันจริงไหม คำตอบคือ ไม่เสมอไป และในหลายกรณี น้ำผลไม้กล่องคือ น้ำตาลผสมกลิ่นผลไม้ที่แทบไม่เหลือวิตามินอะไรเลย หลายคนดื่มน้ำผลไม้กล่องเพราะคิดว่าได้ประโยชน์เหมือนกินผลไม้จริง ๆ โดยเฉพาะวิตามินซี แต่รู้ไหมว่ากระบวนการผลิตน้ำผลไม้ที่ขายทั่วไป โดยเฉพาะแบบกล่องที่เก็บได้นานหลายเดือน มักผ่านกระบวนการที่เรียกว่า pasteurize การ pasteurize คือการใช้ความร้อนสูงเพื่อฆ่าเชื้อในน้ำผลไม้ทำให้เก็บได้นานขึ้น แต่ผลข้างเคียงคือ วิตามินซี ซึ่งเป็นสารอาหารที่ไวต่อความร้อนมาก จะสลายตัวไปแทบหมดในกระบวนการนี้ บางยี่ห้อจึงเติมวิตามินซีสังเคราะห์กลับเข้าไป เพื่อให้ดูเหมือนยังมีสารอาหาร แต่คำถามคือ นั่นคือสิ่งเดียวกับที่เราจะได้จากผลไม้สดจริงหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่ใช่อย่างสิ้นเชิง วิตามินซีในผลไม้จริง ๆ จะอยู่ร่วมกับไฟโตนิวเทรียนต์ไฟเบอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระอื่น ๆ ที่ทำให้การดูดซึมในร่างกายดีกว่า การใส่แค่วิตามินซีสังเคราะห์ลงไป ไม่ได้เท่ากับผลไม้แท้ ๆ เลย นอกจากนี้น้ำผลไม้กล่องจำนวนมาก ยังผลิตจากน้ำผลไม้เข้มข้น ที่ถูกสกัดออกมา ต้มจนแห้งเกือบเป็นน้ำเชื่อม แล้วนำมาเติมน้ำใหม่ในภายหลัง และเพราะกระบวนการนี้ทำให้กลิ่นผลไม้หายไป บริษัทต่างๆ จึงมักเติมกลิ่นสังเคราะห์ ซึ่งไม่ใช่สารธรรมชาติ แต่มาจากส่วนผสมเคมีที่เลียนแบบกลิ่นผลไม้ เพื่อให้เวลาคุณเปิดกล่อง รู้สึกเหมือนได้ดื่มน้ำส้มจริง ทั้งที่จริง ๆ แล้ว กลิ่นนั้นไม่ได้มีอยู่ในผลไม้เดิม ในแง่ของสุขภาพ สิ่งที่เราดื่มจึงไม่ใช่น้ำผลไม้ แต่คือของเหลวรสผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง และที่สำคัญที่สุดคือ มีไฟเบอร์แทบไม่มีเลย คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาเรากินผลไม้ เราอิ่มไว เพราะมีไฟเบอร์ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในร่างกายทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งเร็ว แต่น้ำผลไม้กล่องไม่มีไฟเบอร์เลย เราเลยสามารถดื่มได้รวดเร็ว แถมยังได้รับน้ำตาลในปริมาณที่สูงกว่าที่ร่างกายควรได้รับ น้ำผลไม้หนึ่งกล่องขนาด สองร้อยห้าสิบ มล อาจมีน้ำตาลถึง ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม หรือเท่าน้ำตาล หกถึงแปด ช้อนชา ซึ่งมากพอๆกับน้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งกระป๋อง ต่างกันแค่ว่าน้ำผลไม้ฟังดู healthy กว่า เลยทำให้คนดื่มโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังบริโภคน้ำตาลมากกว่าที่ควร โดยเฉพาะในเด็ก ซึ่งระบบการเผาผลาญยังไม่แข็งแรงเท่าผู้ใหญ่ น้ำตาลจากน้ำผลไม้กล่องนี่แหละ ตัวการสำคัญที่เชื่อมโยงกับโรคอ้วน เบาหวาน และฟันผุในเด็กเล็กจำนวนมาก แม้ฉลากจะเขียนว่าไม่มีน้ำตาลเติมเพิ่ม แต่ก็ยังมีน้ำตาลจากผลไม้ที่ร่างกายดูดซึมเร็วมาก และเมื่อไม่มีไฟเบอร์มาช่วยชะลอ มันก็กลายเป็นภาระที่ตับต้องจัดการทันที อีกจุดที่หลายคนไม่รู้คือ น้ำผลไม้กล่องที่ระบุว่าเสริมวิตามินซีนั้น ส่วนมากคือการเติมวิตามินสังเคราะห์หลังจากผ่านกระบวนการพาสเจอไรส์ ไม่ใช่วิตามินซีธรรมชาติที่อยู่ในเนื้อผลไม้จริง และแม้จะเสริมกลับเข้าไป แต่ก็ไม่สามารถแทนคุณค่าทางโภชนาการแบบเต็มที่จากผลไม้สดได้เลย เพราะไม่มีไฟเบอร์ ไม่มีเอนไซม์ธรรมชาติ และไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระร่วม หากลองเปรียบเทียบกันตรงๆ น้ำส้มหนึ่งกล่องอาจใช้ส้ม สามถึงสี่ ลูกในการผลิต แต่ถ้าให้คุณกินส้มสี่ลูกติดต่อกัน คุณจะรู้สึกอิ่มนั่นก่อนจะหมดด้วยซ้ำ แต่น้ำส้มในกล่องนั้น คุณดื่มหมดภายใน สิบ วินาที นั่นคือความแตกต่างที่สำคัญ เราจึงได้รับน้ำตาลเกินพอดี โดยไม่รู้ตัว และสูญเสียประโยชน์จากเนื้อผลไม้ไปอย่างสิ้นเชิง แล้วทางเลือกล่ะ แน่นอนว่าผลไม้สดคือทางเลือกที่ดีที่สุด ได้วิตามินตามธรรมชาติ ได้ไฟเบอร์ ได้อิ่มพอดี และไม่มีน้ำตาลแอบแฝงจากกระบวนการผลิต หากไม่สะดวกกินผลไม้สด การทำสมูทตี้จากผลไม้ทั้งลูก โดยไม่กรองกาก ก็ยังถือว่าดีกว่าน้ำผลไม้กล่องมาก หรือหากต้องดื่มน้ำผลไม้จริงๆ ให้เลือกแบบคั้นสด เย็น ไม่ผ่านความร้อน และไม่ใส่น้ำตาลเพิ่ม และอย่าลืมอ่านฉลากให้ละเอียด หลีกเลี่ยงคำว่าน้ำผลไม้จากเข้มข้น หรือเติมกลิ่นผลไม้ เลือกแบบที่มีวันหมดอายุสั้น เพราะยิ่งเก็บได้นาน เท่ากับยิ่งผ่านกระบวนการเยอะ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เลิกคิดว่าน้ำผลไม้กล่องเท่ากับสุขภาพดี เพราะในความเป็นจริง มันคือเครื่องดื่มรสหวานที่แค่ดูเหมือนสุขภาพดีเท่านั้น แม้องค์การอนามัยโลกจะไม่ห้ามดื่มน้ำผลไม้ แต่ก็ระบุชัดว่า น้ำผลไม้กล่องไม่สามารถนับเป็นการบริโภคผลไม้หนึ่งส่วนได้ เพราะคุณค่าทางอาหารหายไปเกือบหมดจากการผลิต ดังนั้นถ้าคุณเลือกน้ำผลไม้กล่อง เพราะคิดว่าได้วิตามินซีแน่ๆ บางสิ่งที่คุณได้จริงๆ คือน้ำตาล บวกกลิ่นผลไม้ บวกวิตามินสังเคราะห์หนึ่งตัวเท่านั้น อย่าหลงเชื่อฉลากที่ดูดี อย่าหลงกลคำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บนกล่อง และอย่าคิดว่าสิ่งที่ดูเหมือนผลไม้ คือผลไม้จริง ๆ ถามตัวเองง่าย ๆ ว่า คุณอยากได้วิตามินจากผลไม้จริง ๆ หรืออยากได้แค่น้ำหวานที่ใส่กลิ่นผลไม้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรู้ให้ทัน ก่อนที่สุขภาพจะพังเพราะความเข้าใจผิด แล้วคุณล่ะ เคยเข้าใจผิดว่าดื่มน้ำผลไม้กล่องคือสุขภาพดีไหม เคยสังเกตฉลากพวกนี้กันบ้างหรือเปล่า มาแชร์ความคิดเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์เลยนะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริงไว้ด้วยนะ